คุณเคยเป็นกันไหมครับเดินออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยเฮ้ยลืมหยิบกระเป๋าตังค์มาถ้าเป็นเมื่อ 5-10 ปีก่อนนะครับมันคือหายนะของเราเลยใช่ไหมครับก็ต้องวนรถกลับไปบ้านหรือไม่ก็ต้องหายืมเพื่อนแต่เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีใครจำได้เลยว่าเราจะต้องกดเงินสดหรือบางคนก็อาจจะลืมไปเลยว่ากดเงินสดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปคุยไปเรื่อยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะครับนั่นคือเรื่องเงินเงินทองทองในยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับทุกวันนี้ประเทศไทยเราเรียกได้ว่าเป็นสังคมไร้เงินสดนะครับแทบจะเกือบ 100% เลยเดินไปซื้อลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทป้าคนขายก็ยื่น QR code ให้เราสแกนบอกว่าสแกนได้นะลูกอย่างนี้นะครับสะดวกมากครับแต่ในความสะดวกสบายเนี้ยมันมีหลุมพรางหรือปัญหาอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่าวันนี้เราจะลองมาคุยกันนะครับอย่างอื่นก็ต้องยอมรับก่อนเลยนะครับว่าระบบโอนจ่ายของไทยหรือพร้อมเพย์เนี่ยคือระบบที่มันเบสที่สุดนะครับต่างชาติมาเห็นเนี่ยเขาก็ยังงงเลยว่าทำไมเราถึงโอนข้ามธนาคารกันได้ฟรีๆเลยแถมเงินเข้าทันทีไม่กี่วิต่อมาด้วยข้อดีที่เห็นชัดๆเลยคือ1ครับความสะอาดเราผ่านยุคโควิดมาใช่ไหมครับสังคมไร้เงินสดเนี่ยทำให้เราไม่ต้องจับแบงก์เก่าๆหรือเหรียญที่ผ่านมือใครมาบ้างก็ไม่รู้นะครับมันสบายใจกับเรามากกว่าเยอะ2คือไม่ต้องรอเงินทอนนะปัญหาเงินทอนเนี่ยไม่มีเหรียญเลยเหรียญไม่มีเลยหนูแบงก์ไม่มีเลยหรือได้เหรียญบาทมาหมดเต็มกระเป๋าเลยเหรียญบาทได้ไม่ลูกปัญหาแบบนี้มันก็จะหายไปเลยนะครับ3ครับ3ครับคือเรารู้รายจ่ายของตัวเองครับเราสามารถย้อนดูประวัติในแอปได้หมดเลยนะครับว่าเราจ่ายค่าอะไรเท่าไหร่เอ๊ะหรือว่าไอ้ค่าเนี้ยเราจ่ายค่าอะไรไปนะเราก็จะไปย้อนดูเราก็นึกนะครับเป็นการทบทวนตัวเองไปอีกทีแต่เราลองย้อนกลับมาดูอีกมุมหนึ่งบ้างนะครับคือเรื่องที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยเจอนะครับหรือบางครั้งก็ต้องเคยเป็นนั่นก็คือแอปล่มครับโดยเฉพาะวันสิ้นเดือนหรือวันหวยออกเนี่ยคุณเคยเป็นไหมครับบางทีบางครั้งก็ไม่ใช่วันนั้นก็ได้เราต้องการที่จะสแกนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังเราไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับเราบอกว่า สแกนครับของกองอยู่เต็มโต๊ะเลยนะครับคนต่อคิวข้างหลังอีกเพียบเลยพอจะกดจ่ายปั๊บหมุนหมุนครับหมุนจนเวียนหัวไปหมดหมุนเราก็ต่างเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยิ้มให้กับพนักงานพนักงานก็ยิ้มให้กับเราแล้วเราก็รอมันหมุนไปเรื่อยๆบรรยากาศตอนนั้นคือมันกดดันสุดๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้อง รอจนกว่ามันจะโหลดก็คือความเสี่ยงของการพึ่งพาระบบ 100% เลยเนี่ยเพราะเราไม่มีเงินสดสำรองไว้ในตัวแล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าคิดนะครับก็คือช่องว่างระหว่างวัยครับสำหรับเราเนี่ยการสแกนหน้าสแกนนิ้วหรือจำรหัส6หลัก8หลักเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับแต่เราลองนึกถึงคุณปู่คุณย่าหรือพ่อแม่เราบางคนมันคือกำแพงสำหรับเขานะหลายคนที่ไม่กล้าใช้นะเพราะกลัวโอนผิดโอนถูกไม่กล้าโหลดแอปมาเพราะกลัวโดนมิจฉาชีพดูดเงินหรือมองไม่เห็นตัวเลขเล็กๆที่อยู่ในจอนะกลายเป็นว่าเทคโนโลยีที่ควรจะช่วยให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นเนี่ยกลับทำให้ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันพึ่งพาตัวเองได้น้อยลงนะต้องคอยให้ลูกๆหรือหลานเนี่ยทำให้ตลอดแถมยังมีเรื่องภาพลวงตาทางการเงินอีกเนี่ยพอเราไม่ได้หยิบเงินจ่ายเองเนี่ยความรู้สึกเสียดายเงินของเราเนี่ยมันก็ลดลงไป เรามัวแต่สแกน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 เพลินนะครับรู้ตัวอีกทีอ้าวเงินหมดบัญชีแล้วถ้าเกิดเราไม่แบ่งสรรปันส่วนเงินในบัญชีดีๆนะครับสรุปสุดท้ายนี้นะครับสังคมไร้เงินสดเนี่ยเป็นเทรนด์ของโลกที่ยังไงเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันดีต่อเศรษฐกิจแล้วก็ภาพรวมของเราอย่างแน่นอนนะครับแต่ในฐานะผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยผมว่าก็เดินทางสายกลางก็ไม่ผิดนะครับส่วนตัวว่าทุกวันนี้ก็ควรจะพกเงินติดตัวฉุกเฉินไว้บ้างนะครับสักนิดสักน้อยนะพับใส่เคสโทรศัพท์ไว้เอาใส่กระเป๋าตังค์ไว้นะเผื่อวันไหนระบบมันล่มหรือเน็ตมือถือมันหมดอย่างน้อยเราก็มีเงินติดตัวไม่อดตายและที่สำคัญคืออย่าลืมสอนผู้สูงอายุที่บ้านนะครับเรื่องการใช้แอปอย่างใจเย็นๆค่อยๆนะครับสอนเรื่องความปลอดภัยให้เท่าทันโลกไปด้วยกันนะระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับสุดท้ายนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยเจอเหตุการณ์หน้าแตกเพราะแอปธนาคารล่มหรือสแกนจ่ายบางครั้งไม่ได้บ้างไหมครับหรือมีปัญหาอะไรหรือใครมีทริคบริหารการเงินแบบยุคสังคมไร้เงินสดที่มันเจ๋งๆนะครับคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังข้างล่างด้วยนะครับผมรออ่านของทุกคนอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่คุยสนุกๆกันแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ